สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆจากครูปรีชา ผีเสื้อ ชายคนหนึ่งพบรังไหมของผีเสื้อ เขาเฝ้ามองรังไหมนั้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งรังไหมก็เผยรอยแตกให้เห็น เขานั่งดูผีเสื้อเป็นเวลาหลายชั่วโมง ขณะที่ตัวผีเสื้อพยายามฝืนพาร่างกายตัวเอง ให้ลอดผ่านรูเล็กๆออกมา อยู่ๆทุกอย่างกลับหยุดชะงัก ดูเหมือนว่าผีเสื้อนั้นจะติดคาอยู่ที่รูนั้น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยผีเสื้อ เขาหยิบกรรไกรและตัดไหมบางส่วนออก จากนั้นผีเสื้อก็หลุดออกไปอย่างง่ายดาย ทว่าแม้ร่างกายบางส่วนจะดูเหมือนมีอาการบวมอักเสบและมีปีกที่ลีบเล็กก็ตาม ชายคนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก และเฝ้ารอผีเสื้อขยายปีกออก แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าผีเสื้อตัวนั้นต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิต ในการที่จะคลานไปคลานมาต่อหน้าเขา ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีจิตใจที่โอบเอื้ออารี แต่เขาก็เข้าไม่ถึงกฎของธรรมชาติ ของการลอกเยื่อของตัวดักแด้ในผีเสื้อ ที่มีการบีบผ่านรูเล็กๆ คือการรีดให้เมือกออกจากร่างของผีเสื้อ และทำให้ปีกขยายออกเพื่อบินออกมาได้ อุปสรรคของชีวิตมีไว้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเรา หากไม่มีอุปสรรค เราจะไม่สามารถเติบโตอย่างแข็งแรงได้ ดังนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรับมือกับความท้าทายของตัวเราด้วยตนเอง และอย่ารอความช่วยเหลือจากคนอื่น